เต้าอยากได้รถบรรทุก ไอ้เต้าอยากได้รถตู้บรรทุกแต่เองเลยยังที่โกมดรถมือสองเขามีแล้วนะ มีแล้วนะ ตาเอง สวัสดีจ้ามื้อนี้กระแตมีมาฝากตอนขั้นหนึ่งพี่น้องสำหรับพี่น้องรถบรรทุกเนาะพี่น้องเนาะสายบรรทุกบรรทุกเปียกบรรทุกแห้งเอาไปไว้ใส่งานได้เลยสำหรับตัวนี้ Toyota Revo ตัวนี้เป็น Smart Cab เด้อพี่น้องเด้อจ้ะแถมตู้ไปให้แบบนี้สวยๆเลยจ้ะลงเหลี่ยมให้พร้อมตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2564เด้อพี่น้องเด้อเครื่องยนต์ 2.4 cc ดีเซลมาเบิ่งทางในน้ำกระเตก่อนจ้า กระแตบอกเลยพี่น้องว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรถบรรทุกแต่ว่าออปชั่นเขาจัดมาให้แบบเต็มๆ จุกๆ เลยจ้ะสำหรับฟังก์ชันพวงมาลัยกับมาแบบเต็มๆเลย หน้าจอมาแบบกว้างๆบอกเลยเด้อพี่น้องมันเป็น Smart Cab เปิดได้แบบกว้างเลย ผู้ใดที่ขึ้นงานขึ้นของแล้วมีลูกมีภรรยามานำเบาะทั้งหลังให้นอนล่อได้เลยจ้ะกว้างแห้งจ้ะป้าดพี่น้องบรรทุกจุใจขวัญใจสายบรรทุกว้ายมาแบบกว้างๆเลยพี่น้อง สำหรับขวัญใจสายบรรทุกคันนี้ก็แต่ตัดสดย่นเหล่มให้อยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นจ้า ผู้ใดอยากได้แล้ว ตามกระเตเข้ามาได้ที่โกมดรถมือสองจังหวัดอุดรธานี มาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอน